สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ เรามาต่อจากภาคแรก อันนี้คือเอาสิวออกให้แล้วนะคะ เอาออกให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาต่อ EP 2 กันนะคะ เรามาตามดูกันนะคะ อันนี้ไม้กดสิวก็คือยังต่ออยู่นะ เพราะว่าเพิ่งกดหน้าผากไปนะลูกนะ แต่พี่กุ้ง จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ บอกเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะไหวได้แค่ไหน ขอกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะ ถ้าเคสนี้ไลฟ์สดนะ โคตร the best เลยพี่กุ้งจะบอกให้ แต่ขออนุญาตเนาะ เพราะน้องยังเด็กอยู่นะคะ อยากไลฟ์มาก คิดถึง FC แต่ไว้จะรอเจอเคสก่อน แล้วเดี๋ยวจะไลฟ์คุยกันนะคะ นี่นะลูก นิดนึงนะลูก หายใจลึกๆ หายใจลึกๆนะลูกนะ รับรองว่าใครดูก่อนนอน พี่กุ้งบอกเลยว่าหลับเพลินคาไม้กดสิวแน่ พี่วิอัดพี่วิยังจะหลับเลย แต่น้องอะเจ็บค่ะลูก
น้องหลับไม่ลง
<laughs> อดทนนิดนึงนะลูกไหวไหมลูก ไหวนะลูกนะ กะว่าจะเอาตามขอบให้หน่อย แล้วค่อยไปหน้าแก้ม
ลงขอบเจ็บเยอะหรือเปล่า
ใช่ วางที่ขอบก่อนเนาะ เจ็บใช่ไหมลูก เอาไปหน้าแก้มนะลูกนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เห็นหัวสิวแล้ว บอก <laughs> โอ้โห หายใจลึกๆลูก หายใจลึกๆ เอาใหม่ ฮึบ ฮึบก่อน
อือหือ
โอ้ ไม่ได้เลยงั้นเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
หรือว่าขอบไม่ค่อยเจ็บ
เอาคอนะ
อ่ะขอบ
เอาขอบก่อน เอาขอบก่อน
เจ็บนะคะกดสิวเห็นไหมน้องเจ็บ
ทุกคนมองอาจจะมองว่าพี่กุ้งกดเหมือนมันไม่เจ็บเลย แต่พอถ้าเราลงไม้ไปเรื่อยๆอะค่ะลูก พอมันมากเม็ดมันก็จะเจ็บหน่อย นิดนึงนะลูกนะดึงตึงๆเดี๋ยวพี่กุ้งช่วยนะ ดึงตึงๆนะคะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ตึงๆค่ะลูกประมาณนี้ค่ะลูกหายใจเข้าลึกๆเอาใหม่นะลูกนะ นี่คือเหตุผลนะคะทำไมเวลาพี่กุ้งกดพี่กุ้งถึงต้องกดเร็วนี่ก็คือเหตุผลทำไมเวลาอันนี้คือไม่ใช่พี่กุ้งไม่อยากกดนะลูกดูก่อนแต่น้องไม่ไหวนะคะเมื่อกี้น้องไม่ไหวเดี๋ยวเราจะค่อยๆตะล่อมดูก่อนว่าได้ไม่ได้ถ้าได้เราก็ได้ดูคลิปถ้าไม่ได้ก็วางไว้ก่อนนะคะ นี่คือเหตุผลทำไมถึงต้องกดไวนะคะ หายใจลึกๆลูก ลึกๆนะไม่เจ็บไม่เจ็บเงยหน้าไว้ลูก ถ้าเราจ่อไปที่การเจ็บเราก็จะเจ็บลูกเชื่อพี่นะ แล้วหนูจะรู้สึกโล่ง แล้วก็เบาตัว เบาหน้า พอมันยิ่งขึ้นทุกอนูรูขุมขน มันก็จะยิ่งทำให้ เนื้อผิวจุดนั้นอักเสบ นิดนึงนะลูกนะ อดทนนะลูกนะ ใครดูคลิปนี้ใครเห็นพี่กุ้งกดแล้วนะคะพี่กุ้งฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะการติดตามพี่กุ้งได้ทั้งทาง YouTube เพจแล้วก็เฟซนะคะได้ทุกช่องทางเลยพี่กุ้งตอบเองทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube เฟซแล้วก็เพจนะคะ
ไลน์ แอด
แล้วก็ LINE แอดด้วยนะคะ พี่กุ้งอยากเอาต่อให้จบหายใจลึกๆเนี่ยลูกนะ สู้ไม่สู้ สู้นะ อึดใจเดียวลูกพี่กุ้งไปแป๊บเดียวพี่กุ้งกดเร็วที่สุดแล้วลูก เงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าไว้เงยไว้นะลูกนะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้พี่บีทำคลิปสาขาลาวให้พี่ก่อนนะ
อืม
ทำแล้วก็ลงส่งให้พี่ก่อน แล้วก็ค่อยลงก่อนเป็นอันดับแรกก็ได้ แล้วก็ค่อยลง3อัน นึกออกไหม นึกไม่ออก เดี๋ยวค่อยคุยกัน <laughs> เดี๋ยวบอกไป ที่พูดเรื่องอื่นเพราะแค่อยากเบนความรู้สึกของน้องออกไปเฉยๆนะคะ นิดนึงนะลูกนะ น้องจะได้ไม่จดจ่อคลิปนี้ใครดูแล้วไม่แชร์ พี่กุ้งน้อยใจนะคะ แชร์ให้พี่กุ้งหน่อยนะ ให้ได้สัก100-200แชร์ จะรู้สึกมีแรงผลักดันในการทำคลิปมากๆเลยนะคะ กัดฟันแล้วด้วย โอเคค่ะลูกนะคะ โอเคก่อนนะ พอก่อนข้างนี้พอก่อนนะคะ หลังจากที่ทำการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไม่ลืมนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อผิวพี่กุ้งกดออกมันไม่เสียเลยนะคะ เราก็จะไม่ลืมนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืช เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ มาฆ่าเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิวค่ะ ตัวนี้จะทำให้หัวสิวหลวมแล้วก็กดออกได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มาร์กลดรอยแดงด้วยอะโลเวล่าเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ล้างสารพิษผิวด้วยมาร์คสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิว ตัวนี้จะช่วยล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงนั่นเองนะคะสำคัญมากๆพี่กุ้งแนะนำเลยว่าจำเป็นมากๆต้องพอกนะคะ ถ้าหากคุณต้องการลดการเกิดสิวใหม่ แต่ถ้าหากสิวอุดตันฟังพี่กุ้งนะลูกนะ สิวอุดตันต้องกดออกควบคู่กับการพอกนะลูกนะ จะทำให้แห้งและยุบลงได้ไวนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP 3 ฝั่งนู้นเลยค่ะ